ปิ้งให้กินแด่เด้อ บ่แม่นสิซื้อซ่อยได้ อ้ายก็ได้ สิกินซ่อย <laughs> อีลอยสิได้
ซืนนี้ 35 มื้อวานนี้ 40
สบายดี สบายดีทุกคนทุกท่านที่มาฮับชมเบิ่ง มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีแม่ แล้วก็พ้ออีลอย ได้ยินว่าอีลอยหายเคิงบ่ ฮะ หายเพิ่นแน่ เว้ามาเบิ่งดูนี่
ไก่
เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่ง
ขายหน่อยเด้อ
พ่อแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นว่า อันอีลอยน่ะขายเพิ่นเลย อย่าไปซื้อซ่อยเด้ว่ะ เชื่อเพิ่นซื้ออยู่บ่ เพิ่นสิเหมาเลยได๋ ฮะ เอ้า ขายน้อยเพิ่นก็เหมาหมดนะว่ะ
จะมีกินอีก
อีลอยขายลูกชิ้น ได้จักไม้อีลอยถุงหนึ่งนี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้นโง่
ได้ซื้อ 16,000 ได้กินกำไร 5,000
ได้กินกำไร 5,000 ไม้หนึ่งนี่มีจักอัน
สาม
ไม้หนึ่งมีสามลูก ไปขายอยู่ไสบัดนี้
เลาะขายนำบ้าน
บัดปิ้งไก่นี่เด้
ปิ้งไก่
ขายแบบเลอ
ขายปิ้งละพัน
ขายปิ้งละพัน เยอะอยู่บ่ปิ้งหนึ่งอะ
เยอะ
ปิ้งให้กินแด่เด้อ บ่แม่นสิซื้อซ่อยได้ อ้ายก็ได้ สิกินซ่อย <laughs> อีลอยสิได้เป็นแม่ค้าแล้วบัดนี้ นี่แหละ เกิบเด้ ซื้อเมือบ่เกิบนะ ซื้อเท่าเลอ
30
โอ้ เกิบก็เกิบงาม เบิ่ง เบิ่ง เอาเบิ่ง ได้เงินไปดำนานะ มาสองมื้อก็มีพอ ไปดำนา ลักไปดำนารับจ้าง มื้อเท่าเลอไปดำนา
35
มื้อ 35
40
วานนี้ 40 อีแม่ก็ไป
แม่ก็ไป
เจ้าได้วันเท่าเลอเจ้า
45
เนี่ย บัดผู้เหยื่อเพิ่นได้ 45
เด็กน้อยก็
มื้อซืนนี้
35 มื้อซืนนี้ 35 มื้อวานนี้ 40
เนี่ย ดำบ่อนเก่าบ่หรือดำบ่อนเมอ
บ่อนใหม่
เขา
บ่อนกกตาลเหรียญนั่นเด้ ก็
อีลอยก็ได้เงินดำนารับจ้าง แล้วก็คือของขวัญตัวเอง ซื้อเกิบ นี่ ซื้อเกิบเมือ ขายอันนี้ ขายของอยู่ของกิน ได้หายหมดบ่อีลอยแต่ละมื้อนี่ ส่ำนี้เด้ ไปหายตอนเลอนี่
ส่ำนี้ตอนเพลจังก็ไปละ
ปิ้งอยู่เฮือนนี่บ่ เพิ่นเป็นแม่ค้าน้อยเนาะ เฮ็ดแนวเลอไปบัดนี้
ขี่รถ
รถจักร
ขี่รถจักรอีห้างอันนั้นแหละ
เออ มาเข้าไปหาซื้อขี้สีแล้วก็ขี่รถจักรห้างไป นี่
อันนี้รถถีบไปเข้าห้าง
คือมีเอารถถีบนั่นไป คือว่าแล้วเนาะ ผู้ไปหาให้ฮอดเจินนี่
มันจะฮอดบ้านโรงแรม แถวฮอด
เขาก็ซื้อบ่ เอิ้นนั่นเลยแนว เอิ้นให้เขาซื้อนะ
ซื้อเด้อ ซื้อเด้อ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ตอนเพลเด้อ
ปิ้งไก่ตอนเพล โอ้โห
กินกับข้าวแซ่บหอมหวานนัวเด้อ
<laughs> อีร้อยกับเจ้าขายเนาะ พ่อลุงแม่ป้า มาเด้อ มาซื้อซอยอีร้อยแน่นี่ อีร้อยกำลังสิได้เป็นแม่ค้าแล้วบัดนี้ เออ ก็ได้ขายกำไร อันนี้กำไรอยู่ 5,000 ตัวนี้เด้ โครงไก่
ตัวนี้มีฮู้จัก เหลือได้ 10,000
เออ ก็ดีแล้วได้ 10,000 ปิ้งละพัน คันอยู่นี่ได้ 10 ปิ้งได้ซะ อันนี้ซื้อเท่าไหร่ เอา อันนี้ซื้อเท่าไหร่
15
อันนี้ซื้อ 15 บัดมาเฮ็ดเป็นปิ้งนี่ได้จักปิ้ง
20 ปลาย
20 ปลายก็ได้กำไรอยู่ 5,000 มีได้กินบ่ มีแต่หาย
มีได้กินแล้ว ประหยัด
<laughs> แล้วมีแต่หาย
มาเงิน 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 มาเงินอยู่
นี่น้อยก็ได้เงินแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> พอได้เก็บ เป็นว่าคือจะเอออยู่เอิกๆ อยู่แท้
กินน้ำไหม
นี่น้อยไปลักกินไข่แล้วอีน้อยนี่ มื้อนี้ก็มาพ้อ แล้วก็เลยว่าถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่แหละ เพิ่นก็สิได้เป็นแม่ค้าแล้ว อีน้อยก็ได้ หายทั้งยาสูบก็หาย
ยา
ยาก็ ยาเพื่อนี่เพิ่น
ยาบ้านแพง
ยาบ้านแพง หรือว่ายากาไก่
ยากาไก่ก็แม่น
<laughs>
คนตะกี้ว่ายากาไก่
เออ เด้ มันมีฮูปกาไก่ เออ เนี่ย สิประมาณนี้ เพิ่นก็ ฮะ ยาปุกก็มี
นี่ก็กำไรยาปุก ก็มาซื้อยาบ้านแพงแน่ ซื้อพริกมาแน่
มานี่อัน
มีซื้อซ้ำ
มื้อเช้านี้ที่เห็นไปตลาดเมืองชลกับแม่เฒ่าบ่ แม่เฒ่าได้ขายอยู่เฮือน อีร้อยไปเลาะหาย เพิ่นเลยได้หายกว่ากันบัดนี้ น่ะ ก็ดีแล้วว่ะ ยาสูบก็ไปหาเลาะแถวท่งนั่นแหละบ่ <laughs> อันนั้นวะ เออ ถือไปนำแล้วว่ะ บางทีเพิ่นจะซื้ออันนี้ยาสูบหอมๆ อันนี้สูบแล้วก็เมา <laughs> มีเสื้อก็ลองซื้อสูบเบิ่งว่านี้เด้อ เขาก็ซื้อแหละ ผู้ที่มักยาสูบ เนี่ย อีน้อยก็ซื้อลูกชิ้น แสดงว่ามื้อนี้นี่หมดเท่าไหร่มื้อนี้
อันนี้นี่ 16
16
อันนี้ 4,000
อันนี้ 4,000 15 เขาຫຼຸດเฮอบ่นี่ ไปซื้อนำเขาตลอดเขาก็ຫຼຸดเฮอ เออ
ซื้อนำลาวเด้ นำพ่อเฒ่า
อยู่เสือน่ะ อยู่ตลาดพุ้น
เมืองชล ตลาดเมืองชลนี่แหละ
เออ ไปซื้ออยู่ตลาดเมืองชลเนาะ
ตลาดเมืองชลนี่แหละ อีลอยอยู่ซื่อๆ แล้วให้มันเฮ็ด
โอ้ ดีแล้ว
ใช้ได้จ่ายแต่ละมื้อซื้อจังได๋
เอานี่ เอาไว้ไปต่อทุน <laughs> ไปต่อทุนอันนี้ ให้มันได้หลายๆ เด้อ สู้ทน สู้ทน
ขายอันนี้
ดีแล้วที่ฮู้จักอยู่ขายก็ได้
เฮ็ดข้าวปุ้นอีก เอาข้าวปุ้น
ขายไปเทื่อละน้อย ขายตัวนี้ได้ก็จั่งไปขายตัวอื่นอีก
เฮ็ดลองเบิ่งก่อนแม่
ถ้าว่าเจ้าได้ขายดีแล้วก็เอาตัวอื่นเฮามาเสริม เพื่อมันได้หลายๆ เพิ่นเบิ่งเพิ่นนี่ เพิ่นก็เปิดตลาดให้แล้วนั่นนี่นะ <laughs> สิชื่อตลาดว่าเด้อ ตลาดอิ่มท้องบ่ ฮะ ตลาดครบวงจร <laughs> เนาะ เฮ็ดแบบตลาดน้อยเลยบ่เลย เสื้อรถถีบแล้วเนาะ ขี่
ทาง
<laughs> พอแล้วมัดสุดท้ายมาแล้วขี่เลาะ <laughs> พอแฮงแล้ว 7-8 กิโลเมตรพู้น แต่นี่ฮอดเฮือนลุงแลก็แม่น 3 กิโลเมตรพู้นบ่ ฮอดพุ้นน่ะ
ไกลเติบ
<laughs> พอแฮงอยู่กันขี่รถถีบ <laughs> เห็นแหละ อ้ายเพิ่นไปหาเลาะซื้อขี้สี น้องไปหาเลาะขายเครื่องเนาะ พ่อแม่ออก มีเห็นตอนนั้นเพิ่นไปหาเลาะขาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาให้เบิ่งตอนเพิ่นไปเลาะขายเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด สิติดตามเพิ่นไป มื้อนี้เอาทุนมาให้ไปต่อทุนก่อน ให้เพิ่นได้ขายหมานๆ <laughs> เป็นของขวัญให้เลย ของขวัญของคนสู้ชีวิตเนาะ นี่แหละ กะน้องหล้า น้องหล้า Jobang ก็ได้มาเห็นว่าสิมีพ้ออีลอยแล้วว่ะ ก็แม่นไปดำนารับจ้างเลยแล้วเนาะ มีได้พ้อกัน แต่ว่า
ไปอยู่คู่มื้อคู่มื้อ
ได้จักแสนไปดำนารับจ้างนี่ รวมทั้งหมด
เฮาได้ 145,000
145,000 แล้วก็ไปซื้ออันนี้แน่บ่
อันนี้
ทุนเก่ามัน
เออ ทุนเก่า โอ้ ก็ยังดีอยู่ซะ บัดกำไรมันเด้ซะ โฮมไว้ แม่นแล้ว กำไรมันก็โฮมไว้ ทุนมันก็เอาไปซื้ออีก กำไรมันก็โฮมไว้ ทุนมันก็ไปซื้ออีก เหิงๆ มันก็ได้เป็นก้อนเป็นนั่นขึ้นมา มันก็จึงไปเฮ็ดตัวเมออีก แล้วก็เอาตัวนี้ก็ขายไปนำ เอาตัวเมอมาเสริมเฮานำ เป็นแนวนั้นแหละ มันยังได้เนาะ นี่แหละ เพิ่นเลยมีไอเดีย เพิ่นเลยก็บอกอีลอยแหน่เด้อ แล้วสิมาเฮ็ดคลิปบอกอีกเทื่อหนึ่ง ว่าตอนนี้อีลอยก็กำลังเริ่มขาย เริ่มเห็นเป็นแม่ค้า ผู้ที่ฮู้กะอันนั้นให้แน่เนาะ นี่แหละ Jobang ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปเมอ ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ ผู้ที่ฮับชมเบิ่งก็ได้ อันนี้อีลอยเป็นแม่ค้าเนาะ คลิปนี้ คลิปหน้าจึงพ้อกันเมอว่าสิไปทางเลอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้